หนึ่ง สอง สาม โอ้โห โคตรสว่างเลยพี่น้องครับ ไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์จากแบรนด์ Modi 200 วัตต์ตัวนี้ สว่างตาแตกแบบนี้เลยครับพี่น้องครับ ตัวนี้สินค้าส่งตรงจากแบรนด์พี่น้องครับ สามารถปรับได้ 3 แสง ว่าจะเป็นแสงสีขาว แสงสีเหลืองแบบนี้ แสงสี warm white ซึ่งตัวนี้เป็นไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ที่ว่าเป็นวัตต์แท้ครับ ขนาด 200 วัตต์ แผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่เป็นแผงโมโนคริสตัลสายยาว 2 เมตร ควบคุมด้วยระบบรีโมทพี่น้องครับ กดออโต้ไว้ตกกลางคืนมาติดอัตโนมัติ ตัวนี้กันน้ำ IP ระดับ 65 เลยครับ ติดตั้งกลางแจ้งได้ กันฝนทนแดดกันฟ้าได้ เอาไปเป็นไฟลานบ้านลานสวนโรงรถนะครับ สว่างฮอดเช้า แบตอึดมากๆพี่น้องครับ แบตฮอดเช้าได้ตัวนี้บ่ต้องห่วงครับ จากแบรนด์ Modi มีคุณภาพอยู่แล้ว สินค้ามีการรับประกันจากทางแบรนด์นานถึง 1 ปีเต็มพี่น้องครับ เนี่ยเบิ่งเอานะครับ วัตต์แท้มันต้องแบบนี้พี่น้องครับ นี่สว่างตาแตกเลยครับ ตัวโคมเดียวน่ะสว่างทั่วลานบ้านแบบนี้เลยนะครับ เอาไปเป็นไฟลานแคมปิ้ง สนามกีฬานะครับผม หรือว่าลานจอดรถ โรงจอดรถต่างๆ อาคารบ้านเรือน แนะนำเลยนะครับ หากพี่น้องกำลังตามหาไฟสปอตไลท์ที่ว่าเป็นวัตต์แท้สว่างจริงตาแตก แนะนำจากแบรนด์ Modi 200 วัตต์ตัวนี้ จิ้มที่ข้างล่างครับ